สวัสดีค่ะ พบกับครูหน่อยอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ครูหน่อยจะมา แชร์ประสบการณ์การที่ไปตรวจโควิดก่อนขึ้นเครื่องไปต่างประเทศกันนะคะ คือครูหน่อยก็เดินทางมาที่กรุงเทพได้1คืน แล้วก็คืนนี้วันนี้ก็เดินทางไปตรวจ โควิดที่โรงพยาบาลบางนา5 ก็คือห่างจากที่พักที่ครูหน่อย พักอยู่ที่ใกล้สนามบินสุวรรณภูมิก็ประมาณ 20 กว่ากิโลเมตรนะคะ เราขึ้นแท็กซี่จากนี่ไปที่พักครูหน่อยไปก็ มิเตอร์ก็จะเป็นถึงโรงพยาบาลบางนา 5 ก็อยู่ที่ 140 บาทนะคะ เนี่ยครูหน่อยขึ้นใบเสร็จให้ดูว่าพอไปถึงที่นู่นแล้วเราก็ไปติดต่อที่ ประชาสัมพันธ์แล้วก็เขาก็แนะนำให้ไปยื่นบัตร สิ่งที่เราไปยื่นที่จะเดินทางไปทำงานต่างประเทศคือตรวจโควิด 48 ชั่วโมงก่อนขึ้นเครื่องนะคะ ก็จะมี 1 บัตรประชาชน 2 พาสปอร์ตที่เราต้องยื่น เขาก็จะแนะนำว่าให้จ่ายเงินแล้วก็รอตรวจใช่ไหมคะ ก็คือเขาเรียกเก็บเงินไป เดี๋ยวคุณหน่อยขึ้นให้ดูว่า ก็แพงพอสมควรก็อยู่ที่ค่าตรวจ 2,700 บาทถ้วนนะคะ อันนี้ก็ถือว่าแพงสำหรับคนที่ไม่มีอะไรที่ต้องตรวจ เสียไปเปล่าๆ แต่มันก็เป็นผลดีคือบางประเทศเราก็ต้อง ยังจะตรวจโควิดก่อนขึ้นเครื่องใช่ไหมคะ นั่นแหละที่เขาต้องเอา ทำไมเราไม่ตรวจโควิดที่จังหวัดของเราเลย ก็คือมันมีเคสก่อนที่เขาบินไปก่อน เขาไปตรวจโรงพยาบาลดังที่ต่างจังหวัดก็คือจังหวัดที่เขาอยู่นั้นๆ พอมายื่นที่ตม.เดินทางออกนอกประเทศใช่ไหมคะ เขาไม่รู้เลยว่าผลนั้นไม่ได้ เขาไม่รับรอง ผลตรงนั้น แล้วเขาก็บอกว่าใช้ไม่ได้ต้องไปตรวจใหม่ ทีนี้จะทำยังไง เพราะเครื่องก็จะออก ใบโควิดก็ต้องใช้ แล้วมันต้องออกไม่ทันอยู่แล้ว เพราะว่า ถ้าเราจะต้องการเร็วที่สุดเขาก็คืออยู่ที่ 8 ชั่วโมงเขาสามารถออกให้ได้ แต่ว่าจะแพงขึ้นใช่ไหมคะ แต่ว่าของเราถ้าไม่รีบเขาก็จะออกปกติอยู่แล้ว ตรวจวันนี้ได้พรุ่งนี้ก็คือตามระยะเวลาก็คือ 24 ชั่วโมงที่เขาจะออกให้ คือวันนี้คุณหน่อยไปตรวจกว่าจะเสร็จก็บ่าย 2 บ่าย 3 พรุ่งนี้คุณหน่อยก็ต้องจะไปรับผล ระยะเวลาก็คือบ่าย 3 โมง 4 โมงเท่าเดิมถึงจะได้ แต่ว่ามันตรวจง่ายไม่ได้ตรวจอะไรมากมาย แต่คือ ค่าตรวจแพงก็เพราะใบรับรองนั่นเองใช่ไหมคะ ที่เรารู้กัน นั่นแหละเป็นเหตุผลว่าทำไมเราต้องมานอนพักที่กรุงเทพก่อนที่จะ ขึ้นเครื่องไปต่างประเทศ ก็คือเราต้องมาตรวจโรงพยาบาลที่เขาสามารถรับรองได้ทั่วโลก ที่เขาระบุว่าต้องเป็นโรงพยาบาลที่ใหญ่แล้วก็เป็น ชั้นนำใช่ไหมคะนั่นแหละเราถึงได้เดินทางมาที่นี่ แล้วก็อยากบอกให้ทุกคนว่าอย่าไปตรวจมาจากต่างจังหวัด เพราะมันใช้ไม่ได้ผล เราก็ต้องมาเสียค่าตรวจใหม่อยู่ดี เราก็ต้องเสียค่าเลื่อนตั๋วไป จากที่ต้องเดินทางวันนี้ก็ต้องเลื่อนไปอีก3วันเพื่อที่จะรอผลโควิด ต้องจ่ายเพิ่ม เพราะว่าเราไฟนั้นเขาก็ต้องออกอยู่แล้วใช่ไหมคะ เราต้องจ่ายเพิ่มเพื่อเลื่อนตั๋วนั่นเอง เป็นสิ่งที่เรา ไม่ต้องการที่จะจ่ายเงินเพิ่ม แล้วเราก็ไม่ต้องไปจ่ายเงินเพิ่มตรงนั้น เราก็คือมาตรวจที่มันชัวร์ๆไปเลย ว่าเราจะต้องได้ผลตรงนั้น แล้วก็ ให้มันได้ประโยชน์ที่สุดไม่ต้องได้จ่ายเพิ่มนั่นเองใช่ไหมคะ คุณหน่อยก็เดินทางไปที่โรงพยาบาลบางนา ก็คือรอคิว เขาจะให้รอคิวข้างนอก แล้วก็มีสถานที่ตรวจข้างนอก แล้วคุณหน่อยจะขึ้นให้ดูว่า สภาพเป็นยังไง แล้วก็บรรยากาศเป็นยังไงนะคะ เป็นโรงพยาบาลที่ใหญ่ที่สุดนะคะ แต่ว่า ก็คือแพงอยู่เหมือนกันใช่ไหมคะ นั่นแหละ ก็คือเป็นสิ่งที่พวกเราต้องใช้เมื่อเราเดินทางไปต่างประเทศ เพราะว่ายุคนี้ยุคโควิด บางประเทศเขาก็ยังไม่ยกเลิกนโยบายตรวจโควิดก่อนขึ้นเครื่องใช่ไหมคะ แต่ก่อน 72 ชั่วโมง บางประเทศตอนนี้เขาก็เหลือ 48 ชั่วโมง อย่างคุณหน่อยจะไปกาตาร์ก็จะเป็น 48 ชั่วโมงก่อนขึ้นเครื่อง คุณหน่อยก็ไปตรวจมาเมื่อวาน วันนี้ ก็ต้องไปรับผลอย่างนี้นะคะ มันก็จะเป็นข้ามอย่างนี้ เราก็จะได้ผลมา ตัวนี้ก็จะเป็น ใบที่พวกเราใบเสร็จให้มาก่อนที่เราจะตรวจนั่นเองใช่ไหมคะ นั่นแหละเราจ่ายเงินอยู่แล้ว ฝากทุกคนว่าถ้าใครจะเดินทางไป ก็คือให้มาตรวจโรงพยาบาลที่มันขึ้นชื่อ ของประเทศ เพื่อให้เขายอมรับนานาชาติยอมรับนั่นเอง ไม่ใช่ว่าตรวจมาจากโรงพยาบาลอะไรก็ได้อยู่แถวบ้านเขาไม่รู้จักนะคะ ทำให้เราเสียเงินเพิ่มเสียเวลามากขึ้นนั่นเองนะคะ ฝากไว้นะคะ เดี๋ยวคุณหน่อยจะลง บรรยากาศให้ดูจากโรงพยาบาลบางนา5นะคะค่ะ โอเคค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้คุณหน่อยด้วยนะคะ เดี๋ยวจะเอาบรรยากาศต่างๆมาให้ดูว่าเป็นยังไง แต่ว่าช่วงนี้